ถ้าไผหงุดหงิดกับการมัดเนคไทแล้วมันเอียงซ้ายเอียงขวาคลิปนี้มีคำตอบ อ่ะ เราสามารถตั้งไว้ต่อหน้าแล้วก็มัดตามได้เลย สำหรับมัดไทแบบผู้ชายหรือว่ามัดกาละวัด เราจะขอดปมแต่ครั้งทำอิฐรอบเดียว เพราะว่าเนคไทผู้ชายมันจะยาวกว่าผู้หญิง ถ้าเป็นผู้หญิงหั้นจะมัดปมสองครั้ง อ่ะ แต่ที่สำคัญคือเราต้องจับตอนที่เราขอดปมน่ะให้มันแน่น อ่ะ มาฮอดนี้จับแปงอย่างใจเย็นเด้อทุกคนเนาะ จะออกมาสวยงามเอง เกี่ยวกลับไป เข้าไปในแล้วก็สอดออกมา สอดลง ส่ำนี้ก็สมบูรณ์แบบ มันจะบ่เอียงซ้ายเอียงขวาอีกต่อไป แบบนี้จะเป็นที่นิยมหลายสำหรับบ่อนเฮ็ดเวียก แล้วมันก็มีอีกวิธีหนึ่งที่เราสามารถกวดสอบว่าเรามัดถูกหรือบ่ ก็คือการพลิกกลับมาด้านหลัง มันก็จะเป็นบัวแบบนี้ กวดเบิ่งอีกรอบว่าเรามัดถูกอีหลีแท้บ่ ก็ถอดมันออกไปเลย มันจะบ่เกี่ยวกัน แปลว่าถูกต้องแล้ว